ผมขอแนะนำเพจแอดมินต้น TP7 เพจซื้อขายรหัสเกมออนไลน์ มี ID ให้เลือกมากมาย เริ่มต้นตั้งแต่ 50 บาท ลิงก์เพจอยู่ใต้คลิป ส่วนใครที่อยากเติมคูปอง ROV ผมขอแนะนำเพจพ่อมดเคเวเพย์เติมคูปองที่ถูกกว่าเติมเอง ใช้แค่เลข Open ID เท่านั้น มีโปรโมชั่นอีกด้วย เปย์ให้คุ้มเปย์ให้ฉลาดต้องที่เคเวเพย์เท่านั้น
ไปครับ AIC
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
นี่เป็นสายอะไรสายคีดีกว่าเนาะมา F3 F3
ช่วยตามมาเบค
ได้นะได้นะ โจ๊กเกอร์ทัฟฟอเรนเหรอ
อันติมันกดได้ถ้าเกิด เรา อันตอนมัน ไม่อันติกัน ได้หนีไปแล้ว
โอเค ชิ โอเคกำลัง โนวิล่าตันไปเนี่ย คุณมากับเมดอย่างนั้นเหรอ คิดช้าเกิน ต้องเก็บผลิตไว้รัสแดงนะครับ
ไม่อยู่อ้อยจบล่างเหรอ
ใช่
ไปจบไหมล่ะเอาไปไหนบ้างโอ้ไปตรงกลาง ไปหรอก
โจมตีได้ปะ
อ้าวเรียบร้อย แรงไหม
ได้หนึ่งตัว
อุ้ยเกือบได้ของ หลังมาพี่เวก
เฮ้ยวีล่า งัดไปสองเอ้านั่นแหละ นั่นแหละนั่นแหละสวย
อืม
เอามันอีกเอามันอีก
อ้ายพอ
เออสวย เมื่อกี้โดนอ้อยโหนเข้ามาตึงโปรพอดีก็เลยแบบ <laughs> ตึงโปร
ไปตอนเรา
ปับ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 
ไม่ได้ขับทันทีได้แต่ข้าว
ฟันไปฟันไป
ไปแล้ว จะมาหาคิวแล้วโว้ยหาคิวแล้วโว้ยไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
อย่างนี้ก็เกิดอย่างนี้ก็เกิด
เกิดแล้วคนในตาหา จะได้ไม่ได้คิวอ้อยว่ะอ้อยมันไปไหน
เมื่อกี้มันโหนมากระแทกหน้าโห
เฮ้ยเฮ้ยเบคตักผ้ามิล่า
เอาได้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 
ทำมันนะ ผมอันติผมใบได้ติผมใบได้
เอาได้เอานะ ปับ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 เรียบร้อย
ไปแล้ว
เฮ้ยมันไปเอาเลสเหรอ
ไอ้บ้าแดง
ฆ่ามันฆ่ามันฆ่ามัน
บอกให้ด้วย
มันตียังตียังตียัง
มาด้านขวา คุณมีตินะมีตินะพี่เบครอยนะ
ตุ้มมันเจ็บไปมันเจ็บมันเจ็บมันเจ็บ เฮ้ยอารัม ปาด
อ่าสวยสวยสวย
ได้ก่อนนะเนี่ย เออ ฮึบฮึบงั้นแล้ว ฝังสวย
เฮ้ยโอ้โห
ไปแล้ว
เหี้ยฟอร์เรนมา
เอาตายเหรอ
ตายโดนฟอร์เรนกับอ้อยแม่งคิดว่าอ้อยตัวเดียวเดินเข้าไปหาฟอร์เรน
สวยครับ
และตายชิบ อย่างน้อยผมก็ไม่ได้แพ้เลนฟอร์เรน
ดีดีดีอย่าไปยำเลนฟอเรนมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เดี๋ยวเราไป ไปฮะ
เฮ้ย
ถ้าดอกไม่โดน ตายเราเรียนติ
รี skill แอบป่าดีเหลือเกินแอบป่าดีเหลือเกิน
เออสวยแม่งมีแต่ป่าอย่างเดียวเลย
แอบป่าดีเหลือเกิน ไงฟันฟัน
อันตี5 วิเว
โอเค
รอวีล่ามาไอ้อ้อย อ่านเขาว่า ไม่มีต่อเลยผมมีสี่
แล้วเราบัฟแดงอะ
รอ
มาปล่อยมันเอาไป มันจะได้บ้านบนแล้ว
เอาเอาได้ครบเลย
เอาบนแล้วเอื้อโดน นี่ไง นี่ไง
ไม่โดน
อันดีคอมโบคอมโบเอาอีกไหมเอาอีกปะ
ตายตาย เอาว่าเดี๋ยวเนี่ยไม่ขนาดเนี่ย มีสองอยู่
ได้ได้ อ่ะอ้อยอ้อย
เอาละ
ไปไหนเฮ้ยฟุบตี
ผมไม่โดนเฮ้ย
เฮ้ยเอ้ยมันสวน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 เหรอ
งั้นหน้า เอ องั้นหน้ามัน งั้นหน้า
งัดหน้ามัน วีล่าเหรอ โยนตีเข้าไปเธอ อ้าวไม่โยนเหรอ ไม่โยนอ่ะ ไม่โยนนะจะเข้าได้เข้า
เอ๊ะเอ๊ะอะไรมา
ป่านี่เข้าไปปะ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 
ตายจ้า
ไม่ต้องเล่นก็ไม่ต้องเล่นเอื้อถอยเร็ว
ข้างล่างน้ำแดงนะ เอเตเตยังไงเอเต
ไม่มากันกลางปะ ไม่ใช่อย่างนี้ก็ได้สิครับได้สิครับ
จับหักคนได้ไหมเว้ย
AIC มันพลิ้วกว่าเดิมเอ้ยสู้กับมันได้ปะ1-1เฮ้ยเฮ้ย ไปแล้ว ฮึบ เฮ้ยอติชุบเจ้าโห พิ้วไว้ดังไส้น้ำ กันบนยังไงวะเนี่ยดูเรื่องกัน บอดัมฟังหน่อย
เฮ้ยโอ้โหโดนหอก
ไป ป่าเข้าไปมันไม่มีติ ป่าปุ๊บ โดนฝัง นี่ไง <laughs> ตายไม่ต้องเล่นไม่ต้องเล่น หงุดหงิดอะบอกเลยฟอเรนบอกเลยหงุดหงิดอะ
ค่อยตายนะเอ้า อะไรของมันวะ
มา เกมนี้มา เอาสลิมโดดดิ ฟืบโดดน่ะฝับ สวยเด้อ แม่งผนิตสกีพอดี
โดนโดน โดนแต่มันไม่เข้าเลยวะ
ไปครับไปลุยครับลุย ไปครับลุยดัก เอาไปเลยตัวเนี้ย เฮ้ยมันจับ ไม่ใช่ ทำไมมันมาจับตัวหลังอ่ะ
ไม่ได้เอาของ
เฮ้ยโอ้โหมันเอาของเหรอ เพื่อน
โหได้ปะ
นี่ไงโดวิล่าเฮ้ยมันจะฟิกจับมันจะฟิกจับ
พี่น่าตายพี่น่าตายพี่น่าตาย
เฮ้ยโอ้มันจับ เกือบตาย สวยสวยนุ
โอ้ไม่มี skill สองต้องมี skill สองปล่อยสองแล้วก็ตีธรรมดาได้เลย
ฟลอเรนติโน
อาติโล
พุ่งลงไป
โลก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  นี่เป็นโลกเป็นโลกนี่เป็นโลก ครับเขาน้องป้อมด้วยสวยอย่างเงี้ย
โอ้โหมันถึงได้ไงวะเนี่ยว่าฝั่งเราไม่มีตัวเสียสละนะตายคือจบ <laughs> เฮ้ยนี่ไงโดนมันดักอีกแล้ว มันดักอีกแล้ว
โอ้จะดาวได้ทันนี้
ไปไหนวะ นุ่มเล่นกับพี่สองคนดีกว่าไหม
ไปไหนกันมา โซโล่ไอพี
อ๋อ นี่ไงนี่ไงไปไหน
จับแล้ว
มีค่าอ้อยได้แล้วโซโล่อ้อย เอามันฆ่ามันฆ่ามันนุ
ตายแล้ว ผมใช้ได้หมดแล skill อะ
นี่ไง นี่ไงอึ๊บอึ๊บโอ้ย นี่มันเอาของมันเอาของ
ไม่เอาดากเหรอพี่เล็ก ไปอ่ะ
เฮ้ยมันเจ็บมันเจ็บมันเจ็บอ้อยเฮ้ยมันตามมาเลยเหรอเอ้ย
โตมาไปแล้วเอ๊ะ
เฮ้ยมันปาดอกเอ้ย อุ้ยเกือบโดน เฮ้ยโดนหอกอีก
รวมตัว ต้องการกำลังเสริม รวมตัว
ฟลอเรนติโน่ตัวมันโหดไปจริงๆว่ะ อุตส่าห์แบบอันนี้แล้วนะ กดมันเยอะแล้วนะ หรือเพราะมันมีตัวจับด้วยวะเฮ้ยโอ้โห งั้นข้างหลัง เฮ้ยเฮ้ยหอกอะไรเนี่ย
เอ้
เอ๊ะเดี๋ยวมาเลยโน่อะ
ยังไม่พร้อม
โตมาเลย
เฮ้ย
โอ้แล้วกูไม่ทันได้กดอะไรเลย
เฮ้ย
คือกดสองไม่ได้ดูจอเมื่อกี้ไม่ได้ดูพอเลน เลื่อนแบบเลื่อนจอไปดูพอเลน ตายเลย ไอ้หน้างง
อ้าวอ้าวหลักค้าง
อ่ะผมถามไปแล้ว
บอลดับแดง ป่าไม่เข้า ตีตีตี ถ้าเข้าวีล่าจะตายไหมวะ
ได้เพจ
ถ้าเข้าวีล่าจะตายไหมเอ้ยโอ้โดนจับไปแล้วเอ้ยมันจับไปแล้วมันจับไปแล้ว
กลับไปกันบ้าน
นี่ไง ตายหนึ่ง เหลือฟอเรนเหลือฟอเรน
An enemy has been defeated.
เอาไปที่ไหนเป๊ก
เอ้ยเอ้ยจะปึ๊บปึ๊บ เอออะไรวะนี่ไงตายซะ
ถ้ามึงดูดเล่นกูไม่ได้หรอกกด skill สองยังไงมึงดูดเล่นได้
<laughs>
ไปไหนวะไปเลย
ดาร์ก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 ดีกว่าดาร์กดีกว่า ตีตีตี มันเล่นเหรอ
รถขอ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อ่ะอ่ะ โอ้ย
เอื้อช่วยยังไงติดหลุมติดหลุม มีคนติดหลุม
ติดลง ไอเบยไม่ต้องดันจิ๊บต้องดันจิ๊บก็ได้ นั่นแล้วอ่ะ
มาไอ้มันโวสลอเตอร์ว่ะ มายังไงยังไง
เจ็บไปดิ
เราสู้ได้นะยิงฟอร์เรนอย่าให้มันเล่นน่ะฟอร์เรน ชุดเดียว ต้องให้ลัมเบอร์ไม่ใช่เบลดัมเข้าไปเช็คก่อน มันไม่เคลียร์มันดักกลางว่ะ
จากเอลขวาเต็มเลยเมื่อกี้
เราได้คลองเรารอคลองเกิดเมื่อไหร่มันจะเกิดอะคลองอะ อยู่ตรงนี้เยอะนะอยู่ตรงนี้เยอะนะ ระวังนะจุบุกจุบุก
เฮ้ยโดน ไม่โดนด้วยว่ะ นี่ก่อน
มีปะมีเอ้ยเอ้ยเอ้ยวิล่าวิล่าโอ้โหเดินล่อเดินล่อ
แล้ว เจ็บนะเจ็บนะ ไม่ใช่ผม อ่าแล้ว
งัดข้างหลังเอ้ย ตายเอ้ยตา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 ยข้างหลังสองตัว
ตายต่อ สวยสวย เอากลาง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 
แล้วคองไปไหนอะคองตายแล้วเหรอ
ตายไปนานแล้วพี่ตายไปนานแล้วพี่ โยนดิ
ตายไป3ฟลอเรนติโนมาเหลือฟลอเรนติโน นุไปได้ป่ะนุ
ได้ได้ได้
นุต้องไปยิงฟอร์เรนนุต้องไปยิงฟอร์เรนไปไปไป
เอฟเรติแล้วเรติเข้า ตายจ้า
นี่อ้อยตายอ้อยตาย อ้อยตายหลวงอ้อยหลวงอ้อย หมดเขาหมดหมดเขาหมด หมดเขาหมดเหลือ3ตัวเหลือ3ตัว
อีก
เหลือตัวมีเคียวอยู่มีเคียวอยู่
ไม่เข้า
มีเกิดอยู่มีเกิดอยู่มีเกิดอยู่
ไปเนี่ย หายแล้ว
ตายแล้วรอดอยู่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  <laughs> ตีป้อมนิดหน่อยเดียวเอง
นี่เมื่อกี้ซีดีไม่ตาย เดี๋ยวไม่รู้ลองเข้าดูเดี๋ยวตาย
ฟ้าเรายังไม่เกิด แปลว่าฟ้าก่อน
ดูลำบอกของดีรองเท้าขอด้วยโอ้โหดีแล้วเนี่ย
<laughs> เราต้องใจเย็นๆนะใจเย็นสู้ฮะ
อันฮองมันยังไม่เกิดเลยเกิดจะตีฮองเกิด
ฟอเรนดักปะฟอเรนไม่ดักไม่ดักฟอเรนจะออกอะไรอ่ะฟอเรนไม่ออกรองเท้าแล้ว เฮ้ยลงตัวอะไร
เอ๊ะเอาฟอเรนแล้วนะ
เฮ้ยเอาอ้อยได้เนี่ย
เอาฟอเรนนะ เอาแล้ว
อ้อยครึ่งหลอด เฮ้ยอ้อยอ้อย เฮ้ยโดนจับโอ้โหตายโดนจับกลางอากาศเลย
ได้สวยสวย
โอ้โหจะได้อ้อยอยู่ละเอ้ยข้ามันโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวงานข้ามันติเดี๋ยวนะ ไปวิ่งวิ่งจุชนะ โอ้โหเมื่อกี้เซ็งเฮ้ยอ้อยมันเกิดอ้อยมันเกิดบังบังบังอย่าให้มันทีอย่าให้มันหนี ปิ้วสวยไอ้คีบตัวนึงอะ
ยิบกลาง
กลางเลยมาเอามาเอามาเอา
ได้อยู่ได้อยู่
เออไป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  เฮ้ยเฮ้ยมันจบแล้วมันจบแล้วอ้อยอะมันจบแล้วตั้งป้อมยิง ปิ้วสวย10 วิเอาไง <laughs> ขำอันติไปแล้วงัดออก เออสวย สวยอยู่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  10 ดาว ยังตึงนะครับ โอ้ damage 130,000